หลังที่สิบสามครับแก้มน้อยเฮาทำงานบ่มาเนี่ยโอ้โหแก้มน้อยทำงานอีกแล้ว ตัวบอกเอฟ สี่แต้มครับมื้อนี้แงบน้อยเฮา โอ้ย ไงเลยครับ สวัสดียามเช้าครับ พบพ้อกันในเช้าวัน เสาร์ที่สิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้กับพาพี่น้อง ลังยามแงบคือเก่าครับ วันนี้ ใจ สิบเจ็ดหลังครับ เมื่อวานสิบแปดเมื่อนี้เอามาสิบเจ็ดครับ ป้ากับท่านแจ้งปันไดครับ ยังมันมืดอยู่ ออกมาแต่เด็กครับ ประมาณตีห้ากว่าครับ เลื่อนน้ำกันครับมาชิมานมาครับเช้าหน่อย หมายนี่ครับหมายเก่าแล้วครับเมื่อเขาเกี่ยวเขา เมื่อวานครับ ไปลุ้นน้ำกันครับมาที่นี่กบเขาบอมัน ไปครับ ลุ้นหลังแรกเอาเลยครับ แต้มบ่ครับ ฮึบ หลังแรกมีแต้มหนึ่งครับ แต้มครับ ตัวสวยๆครับ ยังมืดอยู่ครับแน่ไม่ค่อยเห็น หลังแรกหนึ่งแต้มครับ รุ่นหลังที่สองครับ หลังที่สองครับ แต้มมาหลังสองเฮา ฮึบขึ้นมีห้อยเหยียบ โอ้ย หัดจกเอาบ่ยังออกง่ายเลย หน้าขาดพี่น้อง กบใหญ่บ่ออก หลังนี้ พลาดครับหลังนี้ ถึกโจก ไปครับหลังสามครับ หลังที่สาม อันนี้หอยคนเปิดแล้ว โอ้ย เขาถือจากมันนะ โอ้เขาหยุดก็หน่อยหนึ่งตัวหนึ่ง นี่ครับ แต่มีห้อยเปิด ครับ ตัวน้อยๆครับ หลังสามก็มีแต้มครับ หลังต่อไปเลยครับ หลังที่สี่ มีแต้มนะ ที่สี่ครับ โอ้โหมีครับหลังนี้ สามแต้มครับ นี่ครับ สามแต้มสวยๆเลยครับ ตัวงามๆครับ หมานหมานครับ หลังสี่สามแต้มครับ หลังถัดไปเลยครับ หลังที่ห้าครับ แต้มบ่หลังห้า ฮึดฮึดโน ห้าฟาวครับ โบเบ ครับไปรุ่นหลังต่อไปครับน้ำบกว่ามึง หลังที่หกครับน้ำบกอีกแล้ว แต้มบ่ โอ้โหมีอยู่ครับ สองครับ โอ้ยแต้มหนึ่งครับ โอ้ยสองจริงเนาะ สองแต้มครับ มันมันครับ หลังหกเข้า หลังถัดไปครับทั้งคุณครับ หลังที่เจ็ดครับ เจ็ดเอาหมุนหมุน โดนอีกแล้วบ่ อย่างนอกดึงออกมา เจ็ดเอา โอ้ ถึก เตะมุนบ่เนี่ย หมาบ่ดึงออกมา ลูกน้องข่อยบ่ดึงออก ที่เจ็ด พลาดครับ หลังที่แปดครับ ที่แปดต้องขามกันครับ แปดเป็นแต้มนะครับ โอ้พลาดหลายมันนี่อือหลังแปดมีครับสองแต้มครับ แต้มงามๆอยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งน้อยหนึ่ง เอา สองแต้มเลยครับ หลังแปดมันหมานครับ ครับหลังที่เก้าครับ หลังที่เก้าอยู่แจนี้มีแต้มบ่ แงบงานเดียวนี่ ไม่มีหอย ฮึด ฮึดเอ้ามีอยู่แต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ หนึ่งแต้มครับหลังเก้า สวยๆอยู่ครับใช่ นะครับรุ่นหลังที่สิบครับ อีกหลายหลังอยู่ครับ นี่น้ำข้างลงแห้งครับมัน เกือบจะเป๊ะแล้วครับ หลังที่สิบครับ นิ่งๆหลังที่สิบ มีแต้มหรือเปล่า สิบ ฮึบ มีอยู่ครับนี่ เห็นอยู่สองแต้ม สองแต้มครับพี่น้อง เอา มาเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ หลังที่สิบเอา แต้มบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกแถวนี้ นี่ครับรุ่นหลังต่อไปครับ ไล่ไปทั้งคนแล้วครับ หมายนี้ใส่สิบสองหลัง หลังที่สิบเอ็ดครับ มีแต้มหรือเปล่าครับ เห็นห้อยอยู่พี่น้อง มาพี่น้อง ครับห้อยเพิ่นขีด รุ่นเบิ่งว่าสิมีแต้มบ่ ฮึด เห็นอยู่ หนึ่งแต้ม แต้มบ่ใหญ่ครับ หนึ่งแต้มครับหลังที่สิบเอ็ด หมานๆครับ ครับรุ่นหลังที่สิบสองเลยครับ หลังที่สิบสองครับ มีแต้มบ่ ห้อยกบมาอยู่ ครับคือบ่เข้า โอ้มีอยู่กบน้อยสองตัว รุ่นลูก ไทน้อย แม่พ่อไม่อยากเห็น ไปรุ่นหลังต่อไปครับ มาไปมาสองครับ อีกเหลืออีกห้าหลังครับ ไม่เคยใช้เลยเหรอครับอยู่ทาง ข้างในครับ ครับอันนี้ก็ นี่ก็สองแต้มน้อย อ่ะถือว่าได้แต้มครับ ไปครับรุ่นไม้ไม้ครับ ห้าหลังครับ สิบสามครับ นั่นบกไปแล้วพี่น้อง เป็นปลาบอดอู้ปลา ปลาขอน ปลาน้ำขอนก็มีพี่น้อง เห็นหลายตัวอยู่ เดี๋ยวยามแงบก่อนค่อยมาเอาครับ หลังที่สิบสามครับแก้มน้อยเฮาทำงานบ่มาเนี่ยโอ้โหแก้มน้อยทำงานอีกแล้ว ตัวบอกเอฟ สี่แต้มครับมื่อนี่แงบน้อยเฮา โอ้ย ไงเลยครับ สวยงามครับ แงบน้อยทำงานดีขนาดไรแงบน้อย อันนี้มาอันดับหนึ่งแล้วครับ สวยงามครับ ไปครับหลังที่สิบสี่ครับ สิบสี่ก็จะงานเดียวกันครับ น้ำท่านบกครับมัน นี่ปลาดุกตัวนี้มือขึ้นมาทอดพี่ อ่าจะได้จับปลาก่อนละเนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ตัวมันง่ายพี่ โอ้คอคอ เอาอย่างเงียบก่อนครับ หลังที่สิบสี่ครับ ลุ้นนำกันครับ มีแต้มบ่ครับ ฮึบ ได้หนึ่งแต้มครับ สิบสี่เฮา หนึ่งแต้ม ครับตัวบักใหญ่ครับตัวงามครับ สวยมากเลยครับ ไปครับ ในหลังต่อไปครับ ขออนุญาตจับปลาก่อนข้าวหนึ่งครับ รุ่นหลังที่สิบห้าครับ แต้มบนหลังที่สิบห้า กลางแจ้งเลย โอ้โห แต้มสวยๆครับ สี่แต้มครับ สี่หรือสามพี่น้อง หนึ่งสอง สาม สี่อยู่ สี่แต้มครับ งามๆครับ ครับ สี่แต้มครับ หลังที่สิบห้าเฮาหมานหมานครับ ไปครับเหลืออีกสองหลังครับ งานทางคนครับ หลังที่สิบหก แต้มไหมหลังที่สิบหก ห้อยกบบ่ สิบหกเอาน้ำบก สิบหกตึก โอ้ มีแต่ปลาเข้าพี่น้อง โอ้กบตัวหนึ่ง เอามีแต้มกบอยู่ว่าแต่บ่มี กบตัวหนึ่งครับ กบหนึ่งตัว ปลาก็เข้าหลาย เอารุ่นหลังสุดท้ายครับ มีแต้มบ่ครับงานเดียวกันนี่แหละคนละฝั่งโพนครับ น้ำมันนี่ครับหน่อยเดียว มีแต้มหรือเปล่า หลังสุดท้าย ฮึบฮึบฮึบโอ้กบหน่อยตัวหนึ่ง ตรงนั้นมีแต่ปลาดุกครับ ปลาดุกเขาไอ้เล่เลย ปลายันกบยันปลาวะบ่กล้าเข้า ปลายังบ่แถวๆอยู่พี่น้อง นี่นะ เอา มีชายกับหมาเนี่ยครับหนึ่งแต้ม ใส่ปลาเข็งไว้มีแต่ปลาดุกเขาครับพี่น้อง ปลาดุกกับปลาคอ ไปไปสรุปแต้มกันเลยครับที่หมานบ่ครับ ว่าได้เท่าเขาได้จักแต้มครับเจ้า สรุปแต้มเช้านี้ครับ นับเบิ่งแล้วได้คร่าวๆได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดแต้ม ได้ดอกประมาณโล โลครึ่งครับ ยี่สิบแปดแต้ม กบตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด เช้านี้ก็ถือว่าหมานครับ แงบน้อยเขาก็ทำงานอีกแล้ว แงบน้อยครับ งานสี่แต้มเลยเช้านี้ ใช่ละแงบน้อยครับ พระเอกเขา ครับ ตัวงามๆครับแงบน้อย เช้านี้ก็ถือว่าหมานครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ